ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะคืนนี้เดินทางมาบ้านพ่อตาเนาะค่ะ พี่น้องมาแสดงความยินดีกับพ่อตาทองสุขเนาะน้องค่ะ เขาล่างเต็มๆเนาะค่ะ พี่น้องค่ะก็ไปแสดงความดีใจกับพ่อตาเลยค่ะ
ตามันบ่ดีมันบ่เสีย
เดี๋ยวนี้ ตัวเดียวบ่จุดมันบ่มายังบ่ลง
ค่ะ
เรียกอ่อนแอบ่เสียบ่ไปเสียใจยังสาม
อืม
บ้า
นะ สุดยอดเลยตาสุดยอดสุดยอดเลย
เดี๋ยว
มาคักมาแน่ซะเลขรักนี่ก็
แน่นอน
แน่นอน เลขไม่มาด้วยกันบ่มาอีหลี
ถือทั้งบนทั้งล่างบ่พอ
ถือทั้งบนทั้งล่าง
คือบ่แรงหมด
ถือทั้งบนทั้งล่าง
คือเก่า
บ่
เป็นแต่สั่ง
ปาดโธ่คือมาเปลี่ยนตาสร้างคักแน่แต่เรียกตาทั้งสุกเหรออืม
ไม่มาด้วยกันบ่มา
บ่มาน้ำกันบ่มาเลย
บ่บ่จุดบ่มา
เออจะว่า
ตัวนี้จุดมา
จะว่าทั้งขับรถมานี่โอ้ยดีใจนะมีพอได้หำบ่ขาดดอกเด้อบาทนี่ว่าซั่นดอก
ว้าย
เออ
ที่บ่นี่
ดีใจน้ำยาเนาะบ่ถึงแล้วลูกบ่ซื้อเลข
แล้วแต่เรื่อง
อืม
ผู้ขาไปซื้อเรียก
ให้แต่เมียซื้อ
ผู้ขาซื้อเรียกหาตัวหาตัวห้วยซื้อหาร้อยอย่างที่ตัวบ่ก็ไม่รู้
อืมพวกพวก อืม
ซื้อหาร้อยบ่เดียว
เขาเขาบนล่างเลยบ่เรียกอีพ่อ
เจ็ดศูนย์บนล่างพร้อม
บ่ เขาบนล่างคือเขาแต่ล่างคือบนแต่เขาแต่บน
ทั้งบนทั้งล่าง
บ่
เก้าศูนย์
เขาล่างโอ้มันเขาเขาเขาจังจังล่าง
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์จุดเขียนหน่อย
บ่ บ่
ศูนย์เจ็ด
นั่นหลักฐานหลักฐาน
ใช้หลักฐานการ
หลักฐาน
นั่นน่ะ
ในการการแสดง
การ การยืนยันน่ะ
หลักเลขแน่นอนไม่มาด้วยกันบ่มา
โอ้ย เอาถือถือถือป่ะถือถือ
ถูกหรอ
โอ้ยจะเป็นเขาคักเขาเนี่ยซะเจ้าคือดีใจน้ำอยู่โอ้ยหำบ่ขาดดอกเด้อบาทนี้บ่ได้มุดน้ำดอกเด้อว่า
อืมมันก็เรียกบ่บอกสิพูดแล้วมันมุดอยู่หลัง
เออโอ้วงกลมไว้พร้อมตัวนี้
โอ้ยบ่ซื้อพูดแล้ว
เออ
ถูกบ่เนี่ย
อืม
บ่ต้องซื้อกลับบอกแล้วมันเสียแม่ล่ะบ่หน่วยสิบเขียนหมดเนาะ
เออ ครับ
หลักร้อยเขียนให้พอื
อ มเอาคัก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 แล้วบาดนี้
ที่ชอบบ่
โอ้ยคักแล้ว อืม
บ่เอาบ่บ่เสีย
ครับครับคักอยู่คักอยู่
ของจริงนะเนี่ยไม่ใช่
เขาแบบบ่กลับเลยตัวศูนย์เจ็ดตัวเดียวเลยตัวนี้โคโมเลยตัวนี้บ่ให้
โอ้โห บ่ว่าเลขออกมาเขียนนี่
ว่า
เขียนก็เลขออก
เออจังหวะจังหวะมันออกออกตัวบ่ต้องกลับเลยตัวนี้เนาะพอเนาะ
บ่ต้องกลับ
ศูนย์เจ็ด
กลับมันเสียเปรียบ
คัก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 แล้ว เอองวดที่มาที่ที่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยบ่นี่ต่อไปนี่
วาย
บ่
ยังบอกเหรอ
ว่าที่ปล่อยเดี๋ยวนี้ที่เนาะ
ของจริงนะเนี่ย
ว่า
โอ้ยเป็นหนึ่งเก้ามานะหาไว้เก้าศูนย์นึกใคร
เออ เห็นบ่ก็ยังบอกแล้วบ่คันผิดฮอดสองงวดงวดที่สามระวังตัวเลย
ไปเขียนหนึ่งเก้าเขา เลขกันหนึ่งเก้ามานะ
อืม
เก้า
อืม
โอ้ย
เห็นบ่
วันนี้
สองงวดติดแล้วเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ยนี่เรียกเก้าหนึ่งเก้าแล้วบอกเก้าศูนย์บอก
ครับผม
เสียศูนย์นี่เสีย
โอ้ยดีใจน้ำเด้อพ่อเอ้ยอืม อืม
พี่น้อง
ครับผม
ไปเขียนหนึ่งให้เขาหนึ่งเก้าคือบอกเก้าศูนย์ใช่มันแล้ว
ครับ ครับผม
เก้าศูนย์อยู่บ่ดีบ่
ครับผม
เนาะ
ครับ
แล้วบางเรื่องมันจับกูบ่ถือ
ครับ
หนึ่งเก้า
โอ้เลขหลัก
นั่น
เลขหลักแม่นเลยตัวนี้แหม่เขาเลขหลักศูนย์ห้าหกหนึ่งเลยตัวนี้เลขหลักเนาะ
แมน
เขาบนล่างเลยตัวนี้ขัดจับหลักถือเนาะจับ
ห้าเปอร์เซ็นต์
เลขหลักกี่มาดีเลขหลักคือศูนย์ห้าหกเลขวันนี้ว่างวด
แมน
เออ
เนาะ
สี่ตัว
มาเข้าศูนย์หาเลยเป็นไง
ไม่มาด้วยกันมามา
อ่า
พูดอะสามารถบ่
อ่า อ่า
เออ
ไม่
เอา
เลขไม่มาด้วยกันเนี่ย
มาด้วยกัน
เอาง่ายๆกับมาวิเคราะห์ว่าให้ถือทั้งบนทั้งล่างล่ะไป
สำคัญ อ่า
เนาะ
แมน
เอาเอาสั้นรวด
เออถือแบบบ่
ไม่มาด้วยกันมามา
เออ อืม
ถือแบบบ่ได้กลับ
ถือแบบว่าได้กลับเลย
อย่าไปเชื่อมามันกัน
เลขหลักบนศูนย์ห้าอ่าเลขล่างกับวงกลมให้ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อืมนั่น เห็นบ่มันคักปานนี้ตัวพอ
อืมคักกว่านี้บ่มีอีกแล้วในโลก
อืม บ่มีอีกแล้ว ถูกทุกงวดฟังดัง ๆจักบาทนะ
โทษ
สุดยอดว่าตาสุดยอด
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะ
อีหลาว่า
บ่อยากฟังเอาล่ะจบมันมาบ่ไหม
เออ
มันมาบ่เป็นไปเด้อ
เอาเดี๋ยวบัดนี้อ่าที่ถามว่าเออบัดนี้เมื่อใดค่อยสิปล่อยสู่ระบบ
ระบบการบ่
ครับ
ที่เฮ็ดมาแล้วสามมื้อเฮ็ดได้
อืมหมายถึงปล่อยสู่ระบบเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดระบบการ อ่า
อ่าแต่ว่าปล่อย YouTube อีก อีกอ่าอาจสิเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะอ่าว่าว่าปล่อยลง
จะได้เรียกมาเอาห่วย
YouTube เมื่อใดครับ
เงินบ่
เงืดน่ะเนาะ
ห่วยพวกเชื่อกันบ่บอกจังบ่สิหรอกเลขร้อยตัวเนาะ
ครับผม เลขร้อยตัวเนาะ
อุ้ยสามารถที่ได้จังเงินบ่ซั่น
เงืดตัว
ห่วยสิว่าจังได๋ก็ซั่น
อ่าก็
ที่ ที่ลุงว่านี่มาว่านี่นี่สามนี่
ครับ ครับ
มาประจำสามปีแล้ว
อืม
จะได้ซื้อรถซื้อละ
อืม
ว่านาบอกอยู่ดิบ่แม่นตัวเก่า
ครับ รถน่ะซื้ออยู่แต่ว่าลายังบ่ทันซื้อดอกอาขี้คร้านหาหญ้าให้มัน
อันงวดที่มานี่เบิ่งตัวนี้เด้อผู้ค้าที่บอก อันนี้คือแล้วไป คืองวดก่อนบ่จำบ่ได้แต่ว่าสิทุกงวด
บ่ อืม ครับ
งวดที่มาบ่เป็นแบบนี้
อืม
แล้วว่างวดที่มา เอานี่ไปบอกแค่ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะ
ไอ้ว่าเลขจักว่าจักสูตรตัวสิมาร่วมออกมาได้เท่านี้เนาะพอเนาะ
จ้า
งวดสิมาสิปล่อยรู้ไอ้บักจักสูตร บักสิปล่อยถึงแล้วจักงวดงวดสิมา
บางนี้มันประวัติบอกแล้วหกสิบกว่างวดงวดนี้มาที่ปล่อยบักสิบสองงวดโอ้ยแม่นบ่
งวดสิมาสิปล่อยบัก12งวด
บ่ผิดจักเทื่อ
โอ้12 งวดบ่เคยผิด
เอาบักน้อยไป รุ่นก่อนบักนี้เชาลูกนี้เยาวรัตน์
โอ้อันนี้นวรัตน์
เออ
ห่วย
งวดที่มาสิเอาพระเอกน่ะไป
ว่าพระเอกน้อย
มีหลายมีหลายสูตร
อืม12งวดบ่เคยผิดงวดสิมานี่
บ่ผิดจักเทื่อ
ปัดโธ่มาคักแน่แท้
คือปวด
นะตาเบิ่งพระเอกน้อยสิล่ำออกมาว่าจังไดเออสิฟ้อนออกมาจังได
เอาเอาดาราใหม่ขึ้นมาเครื่องเวลาเอาดาราขึ้นไป
อืม อืม
ถึก โอเค
ครับผม
ยอดเยี่ยมบ่
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวพ่อสองมือเลย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
สองมือ สุดยอด
อืม
คืออะไรนี่
ครับ
บ่สิได้สุดเจ็บบ่เห็นตาบ่เหมือนบ่
ครับผมเมื่อนอยู่
โอ้ยมึงนึกบอกหนึ่งเก้าแหม่
เมื่อนอยู่พ่อเมื่อนอยู่
ศูนย์เก้า
เนาะอืม
ไม่บอกศูนย์เก้าที
อืม
ออกศูนย์หาเนี่ยเลขลัก เลขลักบนไหมพ่อ
มันเขาเลขหลักอันนี้พอเห็นเห็นบ่
เขาเลขลักบนศูนย์
ที่แม่นบ่เรื่อง
ศูนย์ห้าหกหนึ่ง
เออศูนย์
รับบน
เนี่ยเขาเลขหลักเลยตัวหัน
ห้า
แม่นบ่ได้บ่
เออ
แม่เขา
มานำกันน้อยต้อยตัวเลขหลัก
มันเอาหยังอ่ะ
ศูนย์ห้า
หนึ่งเดียวตัวหัน
ศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าบ่
บ่เก้าศูนย์ห้า
เลขออกเก้าศูนย์ห้า
หามึง
เออ มันอยู่น้ำกัน
เขาทั้งสามตัวตัวนั้น
อ่ะ
แม่นบ่
มันออกเก้าศูนย์ห้านะมันเป็นหก
เนี่ยบอกนี่จุดศูนย์บ่บ่
โอ้หกบ่
ตามึงมันบ่ศูนย์
โอ้หมื่นหมื่นอยู่หมื่นเว้ย
หนึ่งก็จุด
บ่
ห้าหกกินเนี่ย
โอ้โอ้ยผมมันเลขเก้าแท้ๆมัน
บ่จุดห้า ห้า
เลขหกเนาะ
มันแม่นบ่เลย
อืมว่าแม่นหยังนี่รุ่นอยากให้มันถือทั้งบนทั้งล่างแต่นี่เดี๋ยวนี้
ศูนย์จุดบางไงเห็นบ่เห็นจุดศูนย์บ่
เห็นเห็นว่าเห็นเห็น
อืม
จุดศูนย์กับจุด
หนึ่งก็จุด
อืม
นั่นก็จุดอ่ะสาธุสาธุค่ะ
บุ้ยยอดเยี่ยมหกก็จุดเนาะ
ค่ะ
จุดตัวจุดเบิด
สุดสุดยอดสุดยอด
อืม
แปดก็ก็บ่จุด
ครับ
ค่ะค่ะ
แปดพอละ
อืม
อืม
เห็นบ่สามบ่จุด
สามบ่จุด
เออ
บ่มักมัน
โอเค
สามสามบ่มาเลยบ่จุด
มันบ่มาอีก
บ่มาล่ะเนาะ
เมื่อกี้ไหลบ่มา
เมื่อกี้ร้อยบ่มานั่น
อืม
เห็นบ่พ่อ
แปบกระดาษเห็นบ่
อืม คักวะ
สามบ่จุด
บัดนี้
อืม
บัดตั้งแต่มื้อนี้ไปได้อยู่ได้เศร้าอีกบ่เนาะบัดนี้เนาะเข้าสองงวดติดมา
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยว
นี่อีกแล้ว
เจ้าตัวตัวนี้โซ่กันเด้อนี่ อันบักบ่มาน้ำกันนี่มันเตะคักเตะเนี่ยซะนี่เอ้า
แปลก
สามสองนี่พี่น้องสองสอง
ไปชื่อหยังบ่บอกจะไปชื่อมันบอกน้ำกันยังว่าแล้วเชื่อหรอ
อืม อืม
โอ้นี่ละตัวพระเอกพี่น้อง ตัวนี้แหละตัวพระเอก
อืม
อืม
ฮะ
เนาะ
เอาบัดนี้กะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
จำได้ไปแปดนาที
เอากะไว้พี่น้องกะคือสิได้กะอีก
น้องน้องลอตเตอรี่ห้าใบ
ห้าใบบ่เอาเบียร์มากินบ่บ่นี้
เป็นมอมชื่อ
ค่ะ
อ่ะเว้าเว้าหยอกไทบ้านนี่สิ
บอกศูนย์เจ็ดมอมชื่อครับ
อ่าเว่าเว่าหยอกเว่าหยอก
เออเว้าหยอกไทบ้านนี่สิดอก
บอกตัวเดียวเด้อศูนย์เจ็ดชื่อรถ
ครับ
จ้ะ
ที่ชื่อแล้ว
ครับ
นำเรื่องนั้น
ครับ
บอกมอมมันชื่อชื่อศูนย์เจ็ดกับหนึ่งสี่
ครับ
หามันเพิ่นเป็นหนึ่งสี่นั่นเรียกหนึ่งสี่เรียกประกันว่าหามันไปเห็นบ่เขียนไว้พิเศษบ่เห็นบ่จ้างตัวหนึ่งสี่มันก็บ่ไป
ครับ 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 อืม ครับ
ไม่มันจะไหนล่ะ
โอ้ยบ่วางไดแล้วก็ตบมือสวดๆเลยเนาะไทเฮา
ว่าน่าเอาไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อยู่ต่างประเทศผู้เขาเจ้าเบิ่งเดี๋ยวนี้เขาเจ้าตบมือแตกสวดๆอยู่นี่
เดนมาร์กคือหมด
อืม
เออ
ทั่วหลังทั่วโลก
อืม
ค่ะ
คักไหม
ค่ะ
ผู้เขาเจ้าซื้อนำเฮาถูกเบิดบ่ซื้อแต่ผู้บ่ถูกนำเฮานี่ล่ะ
ผู้บ่ซื้อก็ตามนั่นแล้วดวงเราบ่มีว่าซั่นเนาะ
อืม
ค่ะ
มันดวงไผดวงมันตัว
จุดเขียนเลยข้าวเนี่ยซื้อตามนี้
ครับ
เห็นไหมที่ตามวงกลม
ครับ
บ่หลายตัวสามสิบตัวหนึ่งก็กล้าซื้อบ่
ครับกล้าอยู่
ห่วยบ่หลายตัวดิซื้อตามวงกลม
ครับ
คักไหม
คักคักคักแล้ว อืม
นี่จ้ะ
เออแต่แต่เก่าคันได้ได้เข้าบนเข้าล่างสิงวดสิมาเข้าฮอดบนล่างนี่มันแต่เก่าเป็นซั่นที่เลขอีพ่อ
สามตัวก็ซื้อดิ
โอ้ยถูกแล้วเนาะ
ตัวไปเฮ็ดเลขหน้าหรือหลังให้ก็ได้
บ่
แตกประหลาดหมอท้องสุกนี่หวยบ่
อืม อืมเอา
เอาอันนี้ละ
บัดนี้ก็ปลอดภัยแล้วล่ะบ่มีไม้ซัวหำดอกบัดนี้
บอยมันชั่วกันมันเจ็บเรื่องดีใจเด้อ
เออ ครับ
สา
นี่นี่
ครับผม
ธุปูงวดหน้าใหม่เต้
ฮะจะรบกวนอีพ่อซ้ำนี้
นี่ล่ะทุกนี้อ่ะ
ครับ
ที่ทุกงวดนี่ดีเลยวันอาทิตย์ที่เก็บที่เก็บไปเรื่อยเสียบ่เนี่ยเรียกว่าถือไปเรื่อยถือไปเรื่อยถือไปเรื่อยทั้งหมดบ่ได้ยินบ่
ค่ะพี่น้องของพ่อตากับเขาศูนย์เจ็ดตรงๆเลยเนาะค่ะ พี่น้องล่างเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานกันบ่เนาะค่ะ ก็แสดงความดีใจกับพ่อตาเนาะค่ะ พี่น้องเขาศูนย์เจ็ดตัววงพอดีแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะก็เขาล่างตรงๆแล้วเนาะค่ะงวดหน้าก็จะถูกอีกล้านห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพ่อตาบอกเนาะค่ะ พี่น้องก็คงจะโชคหมานกันเนาะค่ะ พี่น้องพ่อตาก็ให้แนวทางเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะเอสก็ได้ติดตามของข่าวข่าวของพ่อตาทองสุขให้พี่น้องทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องมือนี้แอดก็ได้มาลุ้นรางวัลแล้วก็มาแสดงความดีใจกับพ่อตาเนาะค่ะที่ได้เข้าล่างเต็มๆเนาะค่ะ07เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดหน้าแอดก็สิติดตาให้พี่น้องเอที่พ่อตาเองเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะก็ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง รวยรวยเฮงเฮงๆ ตลอดไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ